สัจฉิกาตัพพนิเทศ ปัญญาอันเป็นเครื่องทรงจำธรรมที่ได้ฟังมาแล้ว คือเป็นเครื่องรู้ชัด ธรรมที่ได้ฟังมาแล้วนั้นว่า ธรรมเหล่านี้ควรทำให้แจ้ง เป็นสุตตมยญาณอย่างไร ธรรมอย่างหนึ่งควรทำให้แจ้งคือ เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบ ธรรมสองควรทำให้แจ้งคือ วิชชาหนึ่งวิมุตติหนึ่ง ธรรมสามควรทำให้แจ้งคือ วิชชาสาม ธรรมสี่ควรทำให้แจ้งคือ สามัญญผลสี่ ธรรมห้าควรทำให้แจ้งคือ ธรรมขันธ์ห้า ธรรมหกควรทำให้แจ้งคือ อภิญญาหก ธรรมเจ็ดควรทำให้แจ้งคือ กำลังของพระขีณาสพเจ็ด ธรรมแปดควรทำให้แจ้งคือ วิโมกข์แปด ธรรมเก้าควรทำให้แจ้งคือ อนุปุพพนิโรธเก้า ธรรม10ควรทำให้แจ้งคือ อเสขธรรม10